โอ้ยตีเลยใกล้จัง
ถึงแล้ว ขยับไปอีกนิดนึง
วนไปตรงนู้นหน่อย พี่เพชรกำลังฝึกตีเบ็ดอยู่ระวังโดนเบ็ดพี่เพชรนะ ถอยหลังหน่อย หลังขึ้นมา สุดยัง ตาเตยออกมาไง ไป ใกล้แล้วม้วนกลับมา
จะได้ปลาเปล่าจ๊ะ ไม่ได้หรอก
ได้ เชื่อว่าได้
โอเคยืนมุมนี้เนาะยืนที่รอด ไป
มันก็อยู่ที่เดิม
ได้เรื่องไหมเนาะตากล้องอ่าน
สามรอบแล้วที่บ้านเพชรอะ
นะ
สามรอบเพชร สี่หรือสามนี่แหละสามใช่ป่ะเพชร
ดีมาก
สี่
ยืนตรงนั้นแหละยืนถ่ายเลย ระหว่างม้วนดิ ม้วนให้สุดดิม้วนให้สุดเบ็ด
อาจารย์ปรับอันดับอย่างนี้ได้ด้วยอาจารย์เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวนอน
ไป
ห้า ห้า
อ้าวตีต่อไป
ระวังเหยียบขี้หมากันนะ
ตียังไม่ถูกขวดเลย
หก
ระวังเหยียบขี้หมากันนะ
พอ
เพชรพอย่าง
แล้ว
เพชรพอแล้วให้น้ำพลอยตีบ้าง
เพชรหกแล้ว นี่เกือบใกล้แล้ว
เคลียร์ใสดีดูใสดี วนมา
ตรงนี้นายย่าหัวใช่ปะ
ใช่
ตรงนู้นนายย่าชีใช่ปะ
มา ไปให้พลอยตีบ้างจะได้ลงสนามจริง
ไม่ติด
ไปฝึกบ้างเดี๋ยวเพชรจะได้ไปลงสนามพอแล้วใช้ได้แล้ว
แล้วดูอ่ะ
ไปถ่ายพลอยถ่ายพลอย
อาจารย์แล้วดูอ่ะ
เตยตีไหมล่ะ
ไม่หรอกตีไม่ได้หรอกไอ้พ่อ
เปิดหน้ากล้อง
โอ้ย
มันจะได้เรื่องไหม
นี่นะคะทุกคนค่ะเขาก็ จะตีไปตรงนู้นนะคะทุกคนค่ะเรามาดูกันเลยว่าจะโดนเปล่า คนที่ถ่ายคลิปตอนนั้นนะคะที่ตีเบ็ดตะกี้ ไม่ได้เรื่องอะไรนะคะ
มั่วไอเตย
ไม่ได้เรื่องเลยด้วยค่ะ
มั่ว
อาจารย์เมื่อกี้หนูพูดดีมากเดี๋ยวจะค่อยฟัง เป็นไรอาจารย์ มันผ่อนกัน อาจารย์ถือดิถือดิ
ไอเตยจริง
นี่นะคะ เขาไปโลกกันแล้วค่ะทุกบรรยากาศสวยมากทุ่งนาวันนี้
โอ้ย จะเรื่องอะไร
เอาตีดู
นี่นะคะอาจารย์ก็จะตีให้ดูนะคะมาดูกันเลยค่ะ ดูไม่ถึงนะคะไปแค่ ใกล้ๆขวด พูดว่าเดี๋ยวจะคอยดูหนูพูด
โอเค
จะฟังจะเขา
มันจะคอยดูหนูพูดตอนอย่างตลก
หนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเตยใครเป็นตากล้องกับอันแหละ
เรียกดีมั่งอ่ะ อยากดีมั่ง
เพชรสอนน้อง
โอเครู้แล้ว ดูแล้ว
โอเคเพชรเป็นพี่เลี้ยงให้น้อง
ตีไปไหนอ่ะ
อะไรเนี่ยตีอยู่ตกอยู่ตรงนี้
ขอตีดูรอบดู มาขออันนั้นไม่นับไม่นับ
โอเคยังจิตเมื่อเลย เพชรสอนน้องนี่บอกน้องเดี๋ยวเจ้าของจะไปลงสนามจริงแล้วสอนเจ้าของเป็นแล้วสอนน้อง
แล้วหนูอ่ะ
ไม่ต้องไม่ได้เรื่องหรอก สองแล้วนะยังเลย ก็สองแล้วไง
สอนน้องดีๆสิ
ตีไปไหนมัน
สามแล้ว
โอเคยังได้ยัง
ขอมั่งสิ ขอมั่งสิ
ลงสนามจริงเลยไหม
แล้วหนูอ่ะ
เธอไม่ต้อง
ไม่เอา
ตีไม่เป็น
โอเคไป
เราจะตีมั่งอ่ะ
เพชร ระวัง
มันต้องก็ใบเตยจะตีได้ไหม
ได้หนูสอนน้องสิ โอเคยังพลอยได้
ถึงลูกเลยอ่ะ
จะได้ไปตีปลาไหมทีนี้
หก
ขอมาชี
ใบเตยหนึ่งรอบ
รอก่อน
ขอเร็วให้ใบเตย
ไปโอเคแล้วนะลงสนามจริงเลย